หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ E-book กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วี แบร แบรส Geography Plus Four ตอน ย้อนเวลาสำรวจธรรมชาติจากอดีตถึงปัจจุบัน คำนำ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เรื่อง ย้อนเวลาสำรวจธรรมชาติจากอดีตถึงปัจจุบัน สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จัดทำขึ้นเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติของนักเรียน ตามสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ให้เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้กำหนดไว้ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เล่มนี้จะช่วยแก้ปัญหานักเรียนให้มีความรู้ ความเข้าใจในเนื้อหาเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากมีนักเรียนมีความแตกต่างกันในหลาย ๆ ด้าน จึงได้จัดเนื้อหาและกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้เพื่อปฏิบัติตนได้ถูกต้องและเหมาะสม ได้ศึกษาเนื้อหาทีละตอนมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้ฝึกทำ เน้นความรับผิดชอบ การเชื่อมโยง การให้เหตุผล พร้อมทั้งได้ตรวจสอบความถูกต้องของกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ในลักษณะ Interactive จึงเป็นการเสริมแรงให้นักเรียนรู้ผลทันที ผู้จัดทำหวังว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เล่มนี้จะเป็นสื่อการเรียนรู้ในการแสวงหาความรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลตรงตามเป้าหมายของหลักสูตร อันจะส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาสังคมศึกษา หากมีข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำมีความยินดีอย่างยิ่ง หากได้รับคำแนะนำที่ควรจะแก้ไข และหวังว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เล่มนี้จะเป็นประโยชน์ต่อครูผู้สอน นักเรียน และผู้ที่สนใจศึกษาต่อไป คำแนะนำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เรื่อง ย้อนเวลาสำรวจธรรมชาติจากอดีตถึงปัจจุบัน สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ใช้อ่านเพิ่มเติมให้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเกิดจากการกิจกรรมของมนุษย์ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องศึกษา ทำความเข้าใจ และพร้อมรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาหนังสืออ่านเพิ่มเติมเล่มนี้แล้ว ให้นักเรียนทำกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ และตรวจกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ภายในเล่ม เพื่อประเมินความรู้ความเข้าใจเนื้อหา หากนักเรียนมีข้อสงสัยในเนื้อหาหรือกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ให้ปรึกษาครูเพื่อขอคำแนะนำเพื่อช่วยเหลือ แนะนำตัวละคร ลีโอ หมีสีน้ำตาล ช่างพูด กระตือรือร้น แพนด้า หมีลาย ขี้เล่นรักอิสระ โปเต้ หมีขาว ฉลาด รอบรู้ทุกเรื่อง ยูจิน เด็กสาว มีความรู้เกี่ยวกับภูมิศาสตร์
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
นั่นสิ
ดูที่นี่สิ ดูเก่าจัง
เหมือนเราย้อนกลับมาอดีตนะ
อดีต
ดูอุดมสมบูรณ์เหมือนกับที่เราจากมาเลยนะ แต่ต้นไม้เยอะกว่า
ย้อนเวลามาก็ดีเหมือนกัน
ดียังไง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ที่ไหน
ฉันคิดว่าแผนที่ยังใช้ได้นะ อีกอย่าง เราจะได้ศึกษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในอดีตด้วย เดินตามแผนที่ไปแล้วกัน
จะว่าไปในอดีตมีความสมบูรณ์ของธรรมชาติมาก
เรามาลองเทียบดูไหม ว่าอดีตที่นี่กับปัจจุบันต่างกันยังไง เริ่มต้นที่พื้นที่ป่าก่อนเลย
ในอดีตประเทศไทยมีพื้นที่ป่ามากกว่าร้อยละห้าสิบ แต่ปัจจุบันป่าลดลงและต้องสั่งซื้อไม้เป็นสินค้านำเข้า ส่งผลต่อทรัพยากรสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ
ควรจะต้องช่วยกันปลูกป่าเพิ่ม ว่าไหม แล้วแหล่งน้ำเป็นยังไงบ้าง
การสังเกตของฉัน การที่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์จะส่งผลให้มีน้ำไหลในลำน้ำตลอดปี แต่ปัจจุบันที่ยูจินเคยเล่า ก็เกิดปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำ
เป็นอย่างที่โปเต้บอก
เทียบอะไรอีกดี
ดินไหม
อืม ถ้าเรื่องดินในอดีตน่าจะใช้พื้นที่สอดคล้องกับลักษณะทางภูมิประเทศ แต่ปัจจุบันมนุษย์มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ต้องใช้ดินมากขึ้น เช่น สร้างเมือง สร้างถนน ทำให้มีข่าวการบุกรุกที่ดินอยู่บ้าง
ฉันเคยอ่านเจออยู่เหมือนกัน
ดูนั่นสิ มีสัตว์ป่าด้วย
ดูนั่นสิ มีสัตว์ป่าด้วย
ป่า น้ำ ดิน ต่อไปเกี่ยวกับอากาศดีไหม
เอาสิ
ฉันว่าในอดีตสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล ซึ่งแตกต่างตามภูมิภาค แต่ปัจจุบันสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน น่าจะเกี่ยวกับสภาพอากาศของโลกด้วย
จริงอย่างที่เธอว่า เราเจอทั้งภาวะโลกร้อน น้ำแข็งขั้วโลกละลาย อากาศเป็นมลพิษ
มนุษย์เรากำลังทำลายความสมดุลของโลก
เฮ้อ เราหยุดพักกันก่อนดีกว่า
เยี่ยมไปเลย
เอาเป็นว่าทุกคนหยุดพัก แล้วพรุ่งนี้เดินทางต่อแต่เช้า ฝันดีทุกคน เช้าแล้วไปกันเถอะทุกคน
อีกไกลแค่ไหนหรอ ถึงจะเจอของวิเศษอีก ขาฉันจะไม่ไหวแล้ว
เดินจากตรงนี้ไปน่าจะห้ากิโลเมตร
ไปกันเลย
จะว่าไปที่เราเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของประเทศไทย อดีตกับปัจจุบันแล้ว ผลของการเปลี่ยนแปลงจะเป็นอย่างไรบ้างหรอ
ฉันว่าผลของการเปลี่ยนแปลงมีหลายด้านเลยล่ะ อย่างด้านสังคม อดีตวิถีชีวิตความเป็นอยู่ผูกพันกับธรรมชาติ แต่ในปัจจุบันผู้คนอาศัยธรรมชาติน้อยลง เพราะมีการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวก
จากอาชีพเกษตรกรรมเพื่อยังชีพเป็นหลัก ก็เริ่มเป็นเกษตรกรรมเพื่อเศรษฐกิจมากขึ้น
แสดงว่าเศรษฐกิจที่เป็นแบบพึ่งพาตนเองก็จะเปลี่ยนไปด้วย เพราะมีการนำเทคโนโลยีและวิธีการใหม่ๆ และมีการลงทุนทางเศรษฐกิจมากขึ้น
ว้าว ทุกอย่างดูเชื่อมโยงกันไปหมด
ใช่ นี่ยังไม่รวมกับวัฒนธรรมต่างๆ ที่เมื่อก่อนเคร่งครัดมาก เดี๋ยวนี้เริ่มมีการติดต่อสื่อสาร ก็เริ่มมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เกิดการผสมผสานวัฒนธรรม
ดูนั่นสิ ตรงนั้นมีหมู่บ้าน
เราลองเดินไปทางนั้นหน่อยไหม เผื่อจะเจออะไร
คนสมัยนี้น่าจะชอบสร้างบ้านใกล้แหล่งน้ำเพื่อทำการเกษตร ส่วนสมัยเราคงสร้างใกล้ที่มีถนนรถวิ่งผ่าน
ไม่รู้ว่าตอนนี้มีรถขับรึยัง
เท่าที่ฉันเห็นน่าจะมีแค่เรือ เอายังไงต่อยูจิน
แผนที่บอกว่าของวิเศษชิ้นที่สองอยู่ที่นี่
เฮ้อ หาง่ายขนาดนั้น
นั่นไง ตรงนั้นมีประตูแบบสมัยเราเลย ของวิเศษอาจอยู่ตรงนั้น
ไปกัน
นับหนึ่ง สอง สาม แล้วเปิดเลยนะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราไหม
เชื่อฉัน ทุกอย่างจะต้องดี เปิดเลยลีโอ ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมนุษย์ต้องพึ่งพาอาศัยเพื่อการดำรงชีวิต นอกจากนี้ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยมีสาเหตุมาจากกระบวนการทางธรรมชาติ และการกระทำของมนุษย์อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้องศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของประเทศไทยในอดีตกับปัจจุบัน และผลที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้รู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ สามารถติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางเพื่อตามหาของวิเศษตามคำใบ้ใน วี แบร์ แบร์ส ภาคที่ ห้า โลกแห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ